สวัสดีครับผม สวัสดีครับ อยู่กับช่องดั้มซิ่งดินระเบิดนะครับ อยู่กับผมครับ เสี่ยสุดทุนเยอะ นี่ เจอฝนตั้งแต่เช้าๆ เลยครับ นี่ดูฟ้าครับ ยังไม่หยุดดีนะครับนี่ เพิ่งหยุดเมื่อตะกี้ โอ้โห ล่ำตั้งแต่ตี 5 นี่ก็แก้ปัญหานะครับ เอาไอ้ตรงที่วิ่งได้ก่อน ทางนั้นก็ลอกมาเกือบเสร็จแล้ว ทีมงานไม่รู้จักเหน็ด ไม่รู้จักเหนื่อยครับ ไม่มีวันหยุดครับ นี่ฝนตกเราก็ยังแก้ปัญหาวิ่งงานได้อยู่นะครับ นี่ฝนปีนี้ก็มาอย่างต่อเนื่องเลยครับ ไป เสียจอยครับ ดินทรายล้วนๆ องค์นี้ นาดินสวยๆ เลย เอ๊ะ ให้ลอกแล้วทำไมมาทำนาอะไรเล็กๆ อย่างนี้เนาะ ทำวิ่งยาวเลยนะ ตายเลย วางแผนไม่ถูกแล้วนี่เจ้าของนา ทางนี้ก็น้ำเจิ่งนอง โอ้ นี่ เดี๋ยวตอนเย็นให้อาจารย์แง้มเก็บผลไม้ป่าซะหน่อย แขนมันจะถึงไหมนี่ เนี่ย ลูกตาล น่าจะถึงนะครับ แขนเรายาวอยู่ เดี๋ยวให้อาจารย์แง้มลองเซอร์เวย์ดู ตักเอาไว้ทางก่อน ไอ้ตรงนี้ไว้ทางก่อน ทางโน้นก็ลอกเสร็จบางส่วนแล้วครับ เราอยู่ตรงนี้ 3 วันแล้ว ลอกก็ไม่หนาเท่าไหร่ เอ๊ะ ไม่ยอมทำเป็นบิ้งใหญ่ๆ ยาวๆ เลย ดูเขาทำครับ มันระแงะระเงาะยังไงของเขา เยี่ยม จักกิโลแบบหน้าเธอระแนะระเตะเนาะจอ เจ้าพลือสเดวิกกะแงงกะงองเนี่ยตุกเดียว
แต่นี่พลือกันหมด
โทรด้วยก่อนนี่ มันโทรมาเมื่อกี้ มันโทรมาทำไม
ใคร
อากร
วิจัย
เชื่อม
นี่เราเชื่อมกับกล่อง เชื่อมติดงงกันเนาะ แต่เราเชื่อมไมโคร
เยอะตัวเชื่อมนี่นะ
ก็ยัง
เชื่อมหุ่นเวียเลย ในบ้านตู้เชื่อมไปนะ
ตู้เชื่อมคนเอาตาม อยู่เรื่องมัน
หาไม่ได้ของนาที
บอยซื้อใช้เครื่องไปกี่รอบก็ไม่ซื้อมา
ยังติงหนอ
เอ้ย
เนี่ย ผมเลยตัวเขา เอาสายเวงเลย เอาสายเวงเลย
อันนี้ทำเสร็จก็เอาไปเทโกดังข้างใน
จะเสร็จไหม ดินจะพอไหม
ก็พอ
พวกใหญ่มาสั่งอีกแล้วเจ็ดเที่ยว
บอล แจรถเขายังไม่มาก็ดึงไปกองเอาไว้อย่างเงี้ย เตียงกองกองกองมาให้มันใกล้ๆ
รอดตัวแล้ว ข้างในเอาออกมาหมดแล้ว จ้องเงือบ นั่นนี่ไง
มันไม่ลื่นเหรอ
ทางที่เราวิ่งแน่นแล้วไง ยิ่งฝนตกเลยยิ่งดี
กับข้าวเช้าครับ เทพโคนชัยเด้วันนี้ งานเหมา
เป็นตาบมเด้อก็เก็บเลย
อันสิพูนมันต้องขึ้นไป ล้นมาคือลือติเนาะ
บอจะลืมจอดบ้านในขนมโทรมาดู เงียบอยู่ใกล้กันไม่เห็นมาเล่นด้วยกันเลย พี่บอม ยังไม่เข้าเลย
ยัง
อาบัตเลย เลยไปเรื่อย เลยไปเรื่อยเลย
อืม
อาบัตเออฟันตรงนี้
สังโคกแต่เนี่ยมัวรุมเนี่ย
โอ้น่าลัง ไปได้เน็กแต่อยู่ เลิกดำเหรอถ้ามันดำมาจังเหียน โอ้
นู่นกับบ้านนู่นแสะด้วยนู่นนะ
รถทำเวลา
เออ
จอดไม่ได้
จะเซ็ง
วัดกระเซง
ชุบบอตามตะปุนี่เลยอ่ะ
เงินในปลาสกัด เงินในปลาจับเยก
ไปกันล็อกซ้ายล็อกขวาดิ
คันนี้อยู่คันแรกคันนู้นอยู่สุดท้าย
เสนียมตา
อยู่ร้านบาจนถูกตามเนี่ย
เสนียมตาน้องได้มวยบ้านคิววิ่งหนอ18พระเชีย
อ๋อ พอบ้านรถน้องกี้ร้อยลอง
ก็โดยติด
บาทจับยับหกบายหมดหมดเลย
บอลสำคัญวางเสาเช็คที่นัว บางทีรถการถเชื่อม
รู้จักวิจัยน้อยไปแล้ว
ได้เปิดเลือกทุก ดันที่ลงได้
ตอนมันก็สิ่งรอบย่างดู เราทำเอวหมดแล้วเราต้องทับทุกตัดใจเนี่ย
ก็จำได้ยังอยู่จำได้ยังอยู่
ตามใจนู้
โอ้ยอยากเรียนบ่เรียนตื่มอย่างเดียว
รู้เรื่อง
อยากจะเลย
มือวัดเลยโจนกระโลตาตู
เออทำงานวัดแล้วไม่กินข้าววัดไว้สองคนนี่เนี่ยจอยไม่กินไก่ไม่อยู่นู่นเลย เออแม่ชีกับเจ้าอาวาสนี่ นี่
เมื่อกี้ว่าจะจอดแล้ว
แม่ ถอดหมวกดิให้แดดมันออก
เออนี่เจ้าอาวาสนี่แม่ชีนี่
เอาหม เฮ้ย เด็ดไปใจเด็กนะ
กรี
มือดามือละตุ้มลัง เออเนาะถูกเนาะกระดานพี่หรอ
มันดะบกสื่อสิ
ไอ้นั่นเลือกบอลรบ เนี่ยไฟคานค่ะ อ้าวแล้วดันดินพระไปทำไมฝั่งนู้นน่ะ ไฟคานก็กินหอย
กินเนี่ยเนาะ
อืม
ครับ
ยกได้วันไหน
อันนู้นโอ้ย
ใส่เลยนะไม่ต้องทอนใส่มันนี่ ยังหรอก
โยนกันไป
ใส่กันแล้วถอดไปก่อน
แต่เบิ่มหรอกเราบางคุณเนาะ น่าใส่เลย
ครับ
รถไอ้กอนมันเอาไฟนั่นน่ะตำรวจอยู่ ไฟจราจรเทศบาล
ก็ได้มันเอาของที่ใส่เมื่อคืน
ไอ้ก้อนมันขับคันไหนมันก็ยุ่งแต่เรื่องไฟนั่นแหละเดี๋ยวได้รวนหมดทั้งคันนี่แหละ
เราจะให้ต่อคันขาวอยู่
เอ๊
คัน
ไอซีรีส์จน ศูนย์ไม่รับซ่อมเหย
นี่บ่เวียรือกบาลจะลือได้ จริงไอ้เทบ้านเรือเลย สันไม่โยมมองมาตัวเอง มองมา
ที่หลังเล่นหนัง
โมจนมุนลุยชีวิตลืม โมจนนี่ปักมองมา แต่พูดที่บ้านก็ยังผัด แล้วซึ่งไอ้เทคมันยังทันเลย
แล้วก็จึงจากยุ่งก็ที่นอนสิ่งไงสิ่งเลย
พูดตรงนี้
คือต้องมูเลยนะ เอ๊ะตั้งอยู่มองมากัน KCM
ก้อนเลย รถเอาได้
อยู่ร้านนี้ก็อายุก็เป็นนก ทั้งมุกต้องไอ้วัด
โอ้ ไอ้ทากิดะมองมาไปนะ
โอ้ใจ
เรามุสลิมไม่งอยกันโยมอยเนอร์กันตะลือเลย
ไม่ใช่ค่ะ
ว่าเชื่อมเหล็กข้างบนเลยด้วย เอียงข้างหนึ่ง
กระแสจองตัว
โอ้ตีระบบเลย
ให้เชือกพันไว้
ตั้งแต่ย้ายไปนู่น
จ้าเล็กโบเล็กอุ้ยดอเจงทุยา เล็กโบมันนะ
ไม่บอกนกเบี้ยยังเลย
เลย
พอเวียบะมาหน่อยก่อน
มาเลย
มัน
เด็กเรียนลูก
กูต้องการใจน้อยดาตัวตอนยุกเนาะได้จบเด็กลุกรุย ทำไง
เลยเจียเนอะเรียนเลยเรา ขอให้ในความรวย ซื้อสติ๊กเกอร์มา ขอให้ในความ
นี่ จอดกินข้าวกันครับ นี่ฝนก็จะตั้งเข้าอีกแล้ว
หน้าใสไร้สิว
นี่หน้าฝนก็จะประมาณนี้แหละครับ พี่น้อง อันนี้ก็นี่มารับชมเจ้าอาวาสกับแม่ชีฉัน
โอ้เจ้าอาวาสกับแม่ชี
เดี๋ยวคอยรับพร
เนาะ
นี่สังกัดอยู่วัดเกต ใครต้องการที่สะเดาะเคราะห์นี่ติดต่อได้
พ่อก็สำนักนะ
สำนักวัดเกต
มันที่
เอาลุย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 
ในนาลานโม